บุ๋ม ปนัดดายินดีคืนเงินแม่ตั๊กเคยบริจาคหนึ่งแสนพร้อมให้การกับตำรวจเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหาย จากกรณีคดีแม่ตั๊กกรกนก และสามีป๋าเบียร์การพลดราม่าขายทองไม่ตรงปกนำมาสู่การออกหมายจับ และแจ้งข้อหาสี่ข้อหาเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้เพจมูลนิธิองค์กรทำดีได้เคลื่อนไหวหลังแม่ตั๊กเคยบริจาคเงินช่วยเหลือน้ำท่วม หนึ่งแสน บาท พร้อมแคปชั่นว่าขอขอบคุณแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรที่ร่วมทำบุญกับมูลนิธิองค์กรทำดีจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อช่วยพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ สวยและยังใจดี ขอให้สินค้าขายดี ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะล่าสุดทางเพจโพสต์รูปดอกเตอร์บุ๋มปนัดดา และรูปแม่ตั๊กที่แปะสลิปเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เขียนแคปชั่น พวกเราเป็นมูลนิธิไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะบริจาคหรือช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้ และขอบคุณทุกท่านจากใจ ส่วนถ้าเงินก้อนนี้มีปัญหาทางเราสามารถโอนคืนกลับไปเจ้าของเงินได้ และยินดีไปให้การกับตำรวจค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายทุกคน แฮชแท็กมูลนิธิองค์กรทำดี